สวัสดีครับเป้รถกระบะเกรดเอนะครับวันนี้ Toyota Revo นะครับตัวนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่สองคันเป็นสีขาวกับสีเทานะครับรถนะครับบอกเลยว่าเป็นตัว G ตัวท็อปหนึ่งคันนะครับทางซ้ายนะครับส่วนทางขวาเป็นตัว E นะครับเป็นตัว E ปี สิบเจ็ด นะครับเกียร์ออโต้ยกสูงนะครับมี Carrier Boy แถมไปให้เลยครบๆแบบนี้นะครับรถสวยรถเดิมโครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะครับจากหน่วยงานประวัติศูนย์ทั้งสองคันนะครับและอีกคันหนึ่งนะครับเป็นตัวปี สิบแปด ถ่ายไปเมื่อวานแล้วนะครับราคาอีกคันหนึ่งสามแปดเก้าคันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับมาจากที่เดียวกันรถสวยทั้งคู่เลยนะครับแต่ตัวนี้ราคาเนี่ยราคาดีนะครับน่าโดนน่าซื้อมากสีขาวคันนี้สวยสว่างเมลล่าไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์เพราะว่าเป็นตัวท็อปนะครับมีกล้องหลังเดิมแท้มาให้เลยนะครับบอกเลยว่าราคาสวยราคาดีน่าโดนน่าซื้อนะครับใครสนใจคันไหนกระบะสวยๆนะครับติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับมี สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วก็ สี่แสนหนึ่งหมื่น นะครับมีตัว E E พัทตัว G นะครับมีเลือกหมดเลยทั้งหมดเนี่ยบอกเลยว่าตรงนี้เป้มีคัดให้แล้วสภาพสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะมาดูกันสองคันนี้ที่เข้ามาสดๆร้อนๆนะครับณเวลานี้เลยนะครับ กระบะสวยน่าใช้เกียร์ออโต้นะครับมาดูกันนะครับสองคันนี้มาจากหน่วยงานนะครับรถหน่วยงานทั้งคู่เลยคันนี้มาจากซินเจติกนะครับรถหน่วยงานเนาะก็ใช้คู่กันในการประปานะครับวิ่งไปดูงานตามสายงานไปเช็คระดับน้ำแบบนี้นะครับที่มาที่ไปรถนะครับบอกได้ประมาณนี้แต่เล็กกว่านี้คงไม่ได้นะครับแล้วก็ที่มาที่ไปรถเนี่ยพวกนี้รถเข้าศูนย์ตลอดอยู่แล้วนะครับการดูแลดีกว่ารถบ้านแน่นอนนะครับใครหากระบะสวยๆไปใช้ smart cab ยกสูงเกียร์ออโต้ Prerunner นี้ติดต่อหาเป้ได้เลยที่เบอร์นะครับโดยตรงนะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับกระบะสวยน่าใช้เป้จัดมาให้แล้วนะครับใครสนใจนะครับติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับวันนี้วันเดียวนะครับบอกเลยว่ามีโปรของแถมให้ด้วยนะครับคุ้มๆนะครับอยากบอกนะครับว่ารถกระบะที่เป้มาขายนะครับวันนี้นะครับเป็นตัวรุ่นที่ยอดนิยมขายดีนะครับ เรียกว่าลูกค้านะครับให้ความสนใจนะครับเยอะเลยนะสำหรับรถหน่วยงานและเป็นตัวกระบะ smart cab ด้วยนะครับใช้งานได้หลากหลายนะบรรทุกบรรทุกของเข้าไร่เข้าสวนไปขายของขายของเนี่ยเรียกว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะเดินทางเดินทางครับไม่ต้องตากแดดตากฝนมี Carryboy ให้ครบแบบนี้นะครับหรือใครจะไม่เอา Carryboy ถอดออกก็แจ้งได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะครับตัวนี้ปี สิบเจ็ดนะครับเป็นตัว G กับตัว E นะครับตัวท็อปกับตัวรองท็อปนะครับสภาพเนี่ยเรียกว่าสวยคุ้มเลยนะครับผ่อนอยู่เท่าไหร่นะครับประมาณนะครับ หกพันแปดร้อย หกพันเก้าร้อย นะครับกรณีฟรีดาวก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับพูดต้นๆเลยนะแบบรวมทุกอย่างนะครับรวมประกงประกันอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับไม่เกินนี้นะครับและบอกเลยว่าดอกเบี้ยนะครับมีเรทดอกเบี้ยของที่แฟนปกติหรือจะเป็นดอกเบี้ยเรทอัตราพิเศษเป้เขามีให้นะครับใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับเบอร์ด้านล่างอ่ะคราวนี้เรามาดูกันนะครับ สองคันนี้นะครับสเปคเนี่ยที่บอกว่ามีตัว G กับตัว E นะครับต่างกันตรงไหนนะครับให้ดูก่อนตัว G สีขาวนะครับจะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบ Full นะครับ Full แอล อี ดี แบบนี้นะครับสภาพส่วนโครงสร้างเดิมกระจังหน้าจะเป็นตัวสามชั้นนะครับสามชั้นโครเมียมที่หากไม่ใช่อะไรเปิดไว้นะครับเปิดไว้นะอ่ะเปิดเอาไว้นะครับเพราะเดี๋ยวจะเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูด้วยนะครับเช็คให้ดูทุกจุดแบบละเอียดเลยนะครับ ไฟตัดหมอกมีให้ครบตัวนี้สีขาวสวยดูดีน่าใช้นะครับโครงสร้างรถได้สวยเดิมนะครับสวยเดิมไฟหน้าสวยๆใสๆเงาๆนะครับสภาพเนี่ยกริบๆเลยนะครับแล้วก็ตัวกระจกมองข้างได้เป็นโครเมียมปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะครับตัวรถเนี่ยสีขาวบอกเลยมีคันเดียวนะยังไม่มีคันเดียวนะครับแล้วก็สีบรอนซ์นะครับเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายก็มีอีกสองคันนะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับด้านหน้านะครับเดิมๆสภาพเดิมแล้วนะครับฝากระโปรงเดิม นะครับ ฝากระโปรงเดิมเลยนะครับตรงนี้เดิมๆไม่ใส่ไม่แต่งใส่ไม่แต่งไม่ร้าวนะครับมาดูกันตัวด้านหน้าของตัวปีสิบเจ็ดคันนี้เป็นตัว E นะครับไฟหน้า multi นะครับไฟหน้า multi จะจะไม่มีไฟ daytime ให้เหมือนตัว G นะครับอ่าเรียกว่าสวยคุ้มค่าเหมือนกันนะครับสเปคนี้คุ้มๆไม่อยู่ประมาณแสนกลางๆนะครับไม่แสนต้นๆแสนต้นๆนะครับคันนี้ทั้งสองคันนะครับพอๆกันนะครับสีสันเพียงรถคันนี้ได้สีบรอนซ์เงินนะครับสีบรอนซ์เงินนะสภาพสวยเลยนะครับเรียกว่าสวยคุ้มค่าเลยนะครับสนใจติดต่อมาได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับ ส่วนยางนะครับแม็กจะเป็นแม็กอลลอยขอบสิบเจ็ดนะครับแม็กอลลอยขอบสิบเจ็ดคือเดิมแท้โรงงานนะครับอันนี้เป็นยางของ Bridgestone นะครับยาง Bridgestone นะก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องคุณภาพนะครับ ยางนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเป้เช็คเรื่องดอกยางให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ช่างเช็คและให้ละเอียดด้วยนะครับอันนี้ดูทรงน่าจะต้องเปลี่ยนยางนะเดี๋ยวเป้เปลี่ยนยางให้ลูกค้าด้วยนะครับไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับซุ้มล้อกล่องล้อโครงสร้างได้เดิมนะครับอ่ากระจกมองข้างเดิมสภาพเดิมทั้งหมดนะครับภาษีพรบไม่มีขาดนะครับต่อให้ครบๆนะครับฟิล์มรอบคันได้เดิมๆเลยติดมาให้เรียบร้อยครบๆแล้วนะครับขอบฝาประตูสภาพเดิมโครงสร้างเดิมแบบนี้เลยนะครับอ่าเดิมนะ สภาพเดิมพร้อมใช้นะครับพร้อมขี่แล้วก็ด้านในนะครับตัวนี้เบาะก็เป็นเบาะเรียกว่าเบาะ two-tone เป็นน้ำตาลตัดดำนะครับน้ำตาลตัดดำแบบนี้เลยนะครับเกียร์ออโต้นะครับที่วางแก้วน้ำกาแฟมีให้ครบๆนะครับคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นตัวสีดำตัดกับสีบรอนซ์นะครับมีช่อง cool box ให้ครบแบบนี้นะครับเรียกว่าสภาพกริบๆเป๊ะๆเลยนะครับโครงสร้างรถ ซื้อกับเป้ไม่ต้องห่วงนะครับเดิมอยู่แล้วนะครับนี่เม็ดอาร์คเดิมสภาพเดิมสวยพร้อมใช้นะครับนี่เดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายให้ดูอีกนะครับเดี๋ยวขอไปล้างหน่อยนะครับอันนี้เป็นภาพยังไม่เรียกว่ารถเพิ่งจะเข้ามานะครับยังไม่ล้างไม่สปาเนาะยังไม่ได้เก็บอะไรเลยนะครับให้เห็นสภาพแรกรับเลยนะครับผมตรงน็อตเดิมสภาพเดิมนะครับโครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะครับนี่เรียกว่าเดิมๆเลยด้านท้ายนะครับก็เดิมเช่นกันนะครับเดิมๆนะ อ่ะใครสนใจคันนี้นะครับบอกเป้ติดต่อหาเป้เลยนะครับเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับ รถสวยโครงสร้างเดิมนะครับขอปิดฝากระท้ายนิดหนึ่งนะครับอ่ะคันนี้ นะครับยังโสดยังว่างนะครับ ด้านหลังนะครับมีแคดดี้บอยใส่มาให้ครบๆสภาพยังกิ๊บๆเลยนะครับรถเพิ่งเข้านะครับแล้วก็แม็กไลเนอร์นะครับสภาพยังใหม่ยังดีนะครับแม็กไลเนอร์ยังดีอยู่เลยนะครับเอาไปใช้งานได้นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย ลูกค้าบอกเลยนะครับไม่ต้องไปติดเพิ่มเราติดให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วด้านท้ายกระบะเดิมโครงสร้างเดิมๆนะครับโครงสร้างเดิมนะครับตะเข็บแม็กอาร์สวยๆแบบนี้เงาเงางามๆนะครับ ซี อาร์ ซี แอล อยู่ครบๆนะครับสภาพสวยๆกิ๊บๆเนียนๆนะครับนี่รอยต่อโครงสร้าง สภาพเดิมนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับมีกล้องหลังมาให้นะครับมีกล้องหลังมาให้ตัว G นะครับสำหรับตัว G นะครับคือตัวท็อปที่มีกล้องหลังเดิมๆมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กันชนท้ายติดตั้งมาให้ครบนะครับช่วงล่างนะครับตัวนี้ช่วงล่างเดิมแหนบอยู่บนเพลานะครับ แหนบอยู่บนเพลานะครับแหนบห้าบรรทุกได้ก็ประมาณห้าร้อยโลหกร้อยโลนะครับ ส่วนตัวที่เป็นตัว E นะครับปีสิบเจ็ดเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นตัวรองเนาะก็สเปคเหมือนกันนะครับด้านท้ายนะครับเหมือนกันเลยนะครับรถก็สภาพเพิ่งเข้านะครับ เดี๋ยวขอดูด้านในให้นิดหนึ่งนะครับแต่คันนี้คือที่สภาพแรกรับจริงๆนะครับนี่แม็กไลเนอร์นะครับเดิมนะครับยังไม่ล้างไม่สปาใดๆทั้งสิ้นนะครับคันนี้ไม่แน่ใจว่าจะถอดแคริบอยหรือไม่ถอดอันนี้ไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจนะ ผมบอกไว้ก่อนไว้ก่อนเลยว่าอาจจะถอดนะครับไม่แน่นะต้องดูสภาพอีกทีนะครับเดี๋ยวให้ช่างพิจารณานะครับท้ายกระบะเดิมนะครับสปอตเดิมโครงสร้างเดิมไม่มีชนไม่มีเฉี่ยวนะอ่ะ ซี อาร์ ซี แอล ตาปั๊มอยู่ครบเช่นกันนะครับอยู่ครบครบแบบนี้นะครับสวยเดิมโครงสร้างแบบนี้บอกเลยว่าซื้อได้นะครับใครสนใจติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด เป็นตัวกระบะยกสูงนะสายลงสายลุยสบายๆนะครับขึ้นเขาขึ้นดอยสบายมากนะครับมีเกียร์ลงเขาเกียร์ขึ้นเขามีให้ครบหมดเลยนะครับและช่วงล่างรถนะเดิมนะครับสภาพเดิมนะครับตรงนี้แหนบผ้านะช่วงล่างเดิมๆนะครับเรียกว่ามันมีน้ำมันรั่วไหลเยิ้มใดๆทั้งสิ้น มาดูนะครับด้านในของตัวกระบะ Smart Cab สีขาวกันบ้างนะครับตัว G ตัวท็อปเฟสสี่นะครับลืมบอกไปนี่ใช้คมๆแบบนี้นะครับโปร่งใสซื้อไปซื้อขายได้ตรงไปตรงมาแบบนี้นะครับ เปิดดูด้านในนะครับด้านในจะได้เป็น two-tone เบาะหนัง two-tone เอ้ยเบาะผ้า two-tone นะครับ เบาะผ้า two-tone โครงสร้างรถสภาพเดิมนะครับสปงสปอตเม็ดอาร์ต่างๆเดิมๆนะครับนี่รถสวยโครงสร้างเดิมนะครับ ลอง test ได้ลองขับได้ทุกคันนะบอกเลยเป้ test ได้เป้ลองขับแล้วทุกคันนะรถต้องเดิมต้องดีนะครับเช็คให้หมดแล้วทุกจุดแบบละเอียดนะครับเพราะเป้เป็นช่างเนาะรับตรวจรถรับดูรถให้ลูกค้านะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับให้หากระบะใช้งาน Smart Cab แบบนี้นะครับนี่เช็คทุกจุดแบบละเอียดแบบนี้นะครับดูได้เลยนะครับ บอกเลยว่าเป้คัดรถนะครับ กระบะหน่วยงานเท่านั้นนะครับแล้วก็รถบ้านมีบ้างไหมมีนะครับ มีบ้างนะครับมีน้อยแต่แต่น้อยนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรถหน่วยงานทั้งหมดเลยนะครับอย่างคันนี้มาจากซินเจติกนะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ คันนี้นะครับผมบอกก่อนนะว่าได้เกียร์ออโต้และโหมดขับขี่นะครับมีเกียร์ขึ้นเขาลงเขาให้นะครับโหมด eco โหมด power มีให้แบบมือ manual นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ดูนะ สตาร์ทให้ดูเลยนะครับรถใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาใดๆนะครับมาอยู่ที่นะครับตรงจอ แอล อี ดี ขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งแสน กับอีก สี่หมื่นแปดพัน โลนะครับมา หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน โลนะครับนี่ตรงนี้นะอ่า เห็นไหมครับ มา หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนะครับมีจอ touch screen ได้นะครับจอ touch screen ได้และก็เข้าเกียร์ อาร์ เกียร์ถอยนะครับ มีกล้องให้นะครับมีกล้องให้นะครับมีกล้องถอยให้แบบนี้เรียกว่าคุ้มค่าเลยนะครับสวยเดิมน่าใช้ใครหาอยู่นะไม่ควรพลาดจริงๆนะครับออปชันนี้คือเดิมแท้โรงงานนะครับส่วนตัว E จะไม่มีให้นะครับไปดูกันต่อที่ตัว E นะครับกล่อง cool box เก็บความเย็นตรงนี้ก็มีให้ครบเช่นกันนะครับคอนโซลด้านหน้าสภาพเดิมๆเลยนะครับอ่า สภาพเดิมรถเนี่ยเราบอกเลยว่าไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับเราคัดเกรดรถให้อยู่แล้วนะครับ คราวนี้เราไปดูกันส่วนของตัวปี สิบเจ็ด ที่เป็นตัว E บ้างนะครับตัว E ปี สิบเจ็ด นะครับก็เรียกว่าสภาพมาคือค่อนข้างจะสวยเลยนะครับเรียกว่าสวยเลยนะอ่ะมาดูกันนะครับคันนี้สภาพเนี่ยคือไม่ล้างไม่สปายังไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับอ่าไฟหน้ามันติโครงสร้างเดิมนะครับไฟหน้าเดิมไม่แตกไม่ร้าวกระจังหน้าเรียกว่าเดิมๆเลยรถไม่มีชนไม่มีเฉี่ยวนะครับ แบบนี้เดิมๆนะครับแม็ก คอสิบเจ็ดเดิมโรงงานระบบเบรก เอ บี เอส มีให้ครบนะครับ ยางนะครับตัวนี้จะได้เป็นตัว อ่าของ บี เอฟ Goose นะครับ บี เอฟ Goose List นะครับสภาพเดิมนะครับซุ้มล้อยังไม่ล้างไว้สปานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเดี๋ยววันนี้ไปล้างแล้วนะครับอ่าสภาพเดิมนะครับ แล้วก็จะบอกว่าคันนี้นะรถเกรด A รถเดิมนะครับกระจกมองข้างได้เป็นตัวโครเมียมนะครับเป็นโครเมียมนะ สภาพเดิมเลยนะครับด้านในนะครับสภาพยังบอกว่าเลยดีมากนะครับ นี่คือสภาพแรกรับนะครับเกรด A รถเดิมๆเลยเดี๋ยวล้างสปานะครับเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าได้รถสวยไปใช้แน่นอนนะครับ ตรงจอนี้จะได้เป็นแบบจอวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth นะครับอ่าแล้วก็ดู spot เม็ดอาร์คทุกทุกจุดนะนี่ครับไล่ดูเลยนะครับเม็ดอาร์ค spot เดิมๆชัดๆแบบนี้ทุก layer ทุกสีเท่ากันหมดนะครับเอาไปใช้งานได้นะครับสภาพสวยพร้อมใช้นะครับสภาพสวยพร้อมใช้เลยนะครับคันนี้ ได้ไปก็บอกเลยว่าคุ้มค่านะครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนนะครับ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัวเบาะหลังบ้างนะครับเบาะหลังดูอะไรได้บ้างนะครับที่จะต้องดูนะครับซื้อรถมือสองนะครับนี่เลย หัวน็อตเดิมนะครับไม่แกะไม่ไขไม่ขยับเห็นไหม เดิมนะครับต้องแบบนี้นะครับ สภาพเดิมนะครับนี่เดิมๆซีลฝาประตูก็เดิมนะครับแล้วเบาะด้านหลังก็ไว้ดูนะว่ารถน้ำท่วมหรือเปล่านี่ครับดูเลยนะครับสีเดิมไหมทำมาหรือเปล่านะครับอันนี้รูปดูจับดูนะครับอันนี้คือเดิมนะครับรถในงานส่วนใหญ่เขาเขาไปใช้ในราชการนะครับตามพวกการประปาเนี้ยเขาวิ่งดูโรงงานอย่างเงี้ยรถครับเขาเข้าสู่ตลอดถึงระยะเวลานะครับก็ต้องไปเช็คระยะนะครับ ไม่งั้นนะครับรถเขาจะไม่ให้เอามาเช่าแน่นอนนะครับ แล้วว่ามีคนดูแลอยู่แล้วนะครับรถสภาพเดิมสวยแบบนี้คันนี้ใครชอบก็จัดมาได้นะครับราคาอยู่ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผ่อนประมาณถ้าฟรีดาวก็ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับถ้านะครับประวัติดีเคดีก็มีดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับบอกเลยติดต่อมาได้นะครับเกียร์ออโต้นะครับ รถสวยโครงสร้างเดิมด้านในนะครับไปดูกันนะครับรอบรถนะสภาพเดิมๆเลยเห็นไหมครับ สภาพเดิมๆนะครับ ซุ้มล้อนะครับตรงนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้อ่าเรียกว่าทำการล้างอะไรทั้งสิ้นนะครับนี่เลขเฟรมชัดซีชัดๆคมๆนะครับ ตัว E นะครับจะต่างตรงที่นะครับ ตัว จอเนี่ยจะไม่มีกล้องหลังกับตัวจอให้นะครับอ่าไม่มีจอให้ไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันโลนะครับอ่าไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันโลนะครับนี่เลขไมล์นะอ่า เดิมๆนะครับเกียร์ออโต้นะครับโหมด Eco Power มีให้เลือกนะครับเอาไปใช้งานได้นะครับสวยพร้อมใช้โครงสร้างได้เดิมทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าคุณได้รถไม่สวยไม่ต้องปกนะครับผมบอกเลยว่าการันตีล้านเปอร์เซ็นต์คุณได้รถสวยไม่เดิมไม่แท้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ารถพวกนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับรถเช่านะครับไม่ใช่รถบ้านทั่วไปที่จะไปคงไปกอนะครับไม่เอานะครับเราไม่ทำเราขายรถมายี่สิบสี่ปีบริษัทเรานะครับขายรถเกรด A มาตรฐานเท่านั้นเลยนะครับย้ำนะครับว่ารถเนี่ยต้องเดิมต้องดีนะครับอ่ะไปดูหน้าเครื่องกันบ้างทั้งสองคันนี้เป็นยังไง มาเดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องนะครับบอกเลยคันซ้ายนะครับเข้ามาก่อนหนึ่งวันนะครับอันนี้ล้างแล้วเรียบร้อยนะครับล้างสปาแล้วนะครับล้างสปาภายในห้องเครื่องแล้วนะครับแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะมาดูกันนะครับความเดิมนะครับนี่ฝาเดิมตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบๆแบบนี้นะครับนี่ฝาเดิมเป็นแบบนี้นะครับซีลฝากระโปรงได้ของเดิมจากโรงงานนะครับนี่สภาพเดิมนะครับสภาพเดิมซีลเดิมนะครับนี่เดิมแบบนี้นะครับเอาไปใช้งานได้นะครับสวยๆแบบนี้เลยกิ๊บๆนะผลของน็อตเดิมนะครับซีลตัวถังข้อสภาพเดิมนะครับ แล้วก็ในเรื่องของโลโก้นะครับนี่มกอยู่ครบๆแผ่นเพจอยู่ครบๆแบบนี้ปีผลิตถูกต้องนะครับ รถสภาพเดิมพร้อมใช้นะแบตเตอรี่เดี๋ยวไปเช็คให้นะ ถ้าแรงดันไม่ไม่ดีนะถ้าแบตไม่ดีเกินสองปีอะไรเงี้ยเดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นลูกใหม่ให้เลยนะครับของเหลวนะครับขอยกดูหน่อยนะครับเริ่มดำนะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ของเหลวนะครับจากการให้นะครับ รถเนี่ยบอกเลยว่าเดี๋ยวมีช่างนะครับตรวจอีกหนึ่งรอบนะครับคันนี้ได้เดิมนะคันหน้า อาร์ แอล นี่ครับสังเกตเลยนะ อาร์ แอล อยู่ครบๆเดิมๆแบบนี้นะครับมาดูกันต่อสำหรับอีกคันหนึ่งคันนี้ อย่าเพิ่งไปดูเรื่องความสะอาดนะครับรถเพิ่งเข้าจริงๆคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆเมื่อกี้เพิ่งลงเทรลเลอร์มาเลยนะครับ ให้ดูจุดสำคัญที่ควรดูนะครับดูฝากระโปรงเป็นไงนะครับตรงนี้เป็นจุดที่มันแกะแก้ไขได้ไหมแก้ได้นะมันแกะได้นะครับแต่จุดที่แก้ไม่ได้ควรไม่ไม่ไม่ควรแกะก็คือด้านในนะครับนี่สังเกตว่าตรงนี้ไม่ควรแกะนะครับต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นเลยนะครับนี่คือเดิมนะครับ อาร์ แอล อยู่ครบนะครับโอเคฝาเดิมนะครับฝาเดิมซีลเดิมนะครับกดเข้านะอ่าโอเคนะครับแข็งนิดนึงก็เป็นปกตินะครับแบตเตอรี่อย่าเช็คให้นะครับนี่ไฟยังเขียวแต่ว่า อย่าไปเชื่อนะครับเดี๋ยวขอเช็คให้เดี๋ยวให้ช่างเช็คนะครับไฟหน้าเดิมโครงสร้างต่างเรียกว่าเดิมทั้งหมดนะ สังเกต อาร์ แอล นะครับนี่ตรงนี้นะครับเดิมนะครับขาหน้าเดิมนะครับ ขาหน้าเดิมระบบ เอ บี เอส ต่างๆเนี่ยอยู่ครบนะครับแล้วก็ดูตรงแก้มนี้นะครับว่าเดิมไหมนะครับนี่เดิมๆนะครับแบบนี้อ่า อ่าเห็นไหมครับตาปั๊ม อาร์ ดับเบิลยู อยู่ครบๆแบบนี้นะครับอันนี้คือเดิมนะครับซื้อได้นะครับซื้อได้นะทั้งสองคันเลยนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคานี้บอกเลยว่าฟรีดาวน์ได้นะครับใครพนักงานบริษัทพนักงานโรงงานต่างๆนะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะทำธุรกิจส่วนตัวก็ซื้อได้เช่นกันนะครับบอกเลยรถสวยตรงปกแน่นอนนะครับ อ่าสำหรับท่านใดสนใจนะครับในตัวกระบะ Smart Cab ตัวรถงานประวัติศูนย์เกียร์ออโต้ยกสูง Prerunner แบบนี้นะครับมีตัวท็อปหนึ่งคันแล้วก็ตัว E หนึ่งคันนะครับไมล์เท่ากันรถหน่วยงานเหมือนกันนะครับบอกเลยว่าสวยในใช้ทั้งคู่สภาพกริบๆเลยนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นฟรีดาวน์ได้นะครับบัตรประชาชนใบเดียวโทรมาหาเป้เลยนะครับอยู่ต่างจังหวัดพนักงานบริษัทราชการต่างๆนะครับรายได้ หมื่นหก หมื่นเจ็ดหมื่น มีสลิปเงินเดือนนะครับออกได้เลยนะครับง่ายๆไวๆนะครับยิ่งนะครับมีประวัติดีผ่อนดีผ่อนตรงจากพวกผ่อนบัตรเครดิตผ่อนมือถือผ่อนมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วผ่อนเกินปีอย่างเงี้ยผ่อนตรงตลอดโทรมาได้เลยนะครับขออย่างเดียวไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่ติดบูโรนะครับประวัติใสก็ออกได้นะครับไม่ต้องห่วงนะประวัติใสก็ออกได้นะครับอายุเนี่ยถ้าเกินยี่สิบห้าก็ไม่ต้องใช้คนค้ำแต่ถ้าต่ำกว่ายี่สิบห้าต้องใช้คนค้ำนะครับแล้วแต่ด้วยว่าทำอาชีพอะไรนะครับสำหรับวันนี้นะครับลูกค้าคนไหนสนใจกระบะสวยพร้อมใช้แบบนี้ เป้มีให้เลือกนะครับบอกเลยตัวแคปเนี่ยมีสามคันนะครับที่ยังไม่ติดจองนะครับคันดำเนี่ยติดจองไปแล้วนะครับตัวนี้เป็นยกสูงอันนี้จะสวยจะสูงกว่าสวยกว่านะครับจัดได้เลยนะครับซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้สนใจทักมาซื้อได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับโอนเงินมาเลยนะครับเข้าบริษัทเท่านั้นนะครับอย่าเป้ดูแลให้จัดการให้รถสวยเกรด A รับประกันให้เลยว่าคุณได้รถสวยตรงปกแน่นอนเป้ขายแต่กระบะเกรด A เท่านั้นนะครับเกรด B เกรด C ไม่เอานะครับเราไม่ขายรถย้อมไม่ทำรถย้อมอย่างแน่นอนวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ดูจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วโทรมาที่เบอร์นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมอย่าลืมโทรมานะครับสวัสดีครับ